Hi, I'm Portia. Welcome to Doctor Tutor. ทำยังไงถึงจะจำคำศัพท์ได้ วันนี้ครูมีเคล็ดลับดีๆ 8 วิธีในการท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ง่ายขึ้น ข้อที่ 1 การจำคำศัพท์เป็นภาพจะง่ายกว่าการจำคำศัพท์ด้วยตัวอักษร จำได้ไหมสมัยเด็กๆ คุณครูมักจะมีภาพมาให้เราดูก่อน จากนั้นคุณครูจะพูดคำศัพท์ให้เราฟัง และให้เราพูดตาม เราจะใช้เทคนิคเดียวกันนี้เพิ่มระดับความยากของคำศัพท์ไปเรื่อยๆ เราสามารถเปิดฟังคำศัพท์ได้จาก Dictionary จากนั้นเราก็ฝึกพูดตาม จะได้ฝึกการออกเสียงที่ถูกต้อง จากนั้นเราจะดูภาพประกอบ ซึ่งสมองเราจะจำเป็นภาพได้ง่ายกว่าตัวอักษรเสมอ เช่น สิ่งนี้เราจะเรียกว่า mower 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 นั่นก็คือเครื่องตัดหญ้านั่นเอง หรือหน้าตาแบบนี้เราจะเรียกว่า luggage luggage หรือ baggage baggage หรือเจ้าสิ่งนี้เราจะเรียกว่า chopstick chopstick แล้วก็ the sun the moon and a star จริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแปลคำศัพท์ให้ยุ่งยาก เราสามารถจำเป็นภาพได้เลย ข้อที่ 2 เราจะเริ่มจากคำศัพท์รอบๆ ตัวเราก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม เราควรจะฝึกเริ่มจากสิ่งง่ายๆ สิ่งรอบตัวเรา หรือกิจวัตรประจำวัน เราอาจจะเริ่มจากที่บ้านหรือที่โรงเรียน ลองมองดูรอบๆ ตัวเราในตอนนี้แล้วดูซิว่า เรารู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของสิ่งเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหน เช่นในตอนนี้ใครที่กำลังดูคลิปอยู่บนเตียง อยู่ในห้องนอน คำศัพท์เหล่านั้นในห้องนอนหรือว่ารอบๆ ตัวเราบนเตียงนอนก็จะมีคำว่า bed mattress curtain a pillow pillowcase bed sheet เป็นต้น ส่วนใครที่กำลังทำงานอยู่หรือว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่บนโต๊ะหนังสือ ก็จะมองเห็นสิ่งรอบๆตัวเราก็จะมีคำว่า a table a desk a chair a pen a pencil eraser ข้อที่ 3 การพูดทับศัพท์ไปเลยจะสามารถทำให้เราจำคำศัพท์นั้นได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องแปลเลย เช่นคำว่า dictionary เราไม่จำเป็นจะต้องแปลเลย แต่ทำไมเราถึงรู้ล่ะว่าคำว่า dictionary มันแปลว่าพจนานุกรมนั่นเอง ส่วนใหญ่เด็กที่เรียนอินเตอร์หรือว่าเด็กที่เรียนเมืองนอก จะใช้เทคนิคเหล่านี้เพื่อช่วยจดจำคำศัพท์หรือเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่นคำว่า printer printer เราไม่จำเป็นจะต้องแปลเป็นภาษาไทยออกมาว่าเครื่องปริ้นเราจะจำภาพนั้นว่า printer ได้เลย ส่วนอันนี้เราก็จะเรียกว่า a keyboard a keyboard ซึ่งเราก็จะจดจำจากภาพว่าสิ่งนี้คือคีย์บอร์ด โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องแปลมันออกมาเลย ข้อที่ 4 คำศัพท์ไหนที่มันยากๆ หรือยาวๆ เราสามารถพูดคำศัพท์คำนั้นวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะจำได้ ครูเชื่อว่าถ้าเราพูดวนไป 10 รอบหรือ 20 รอบ ในวันรุ่งขึ้นเราทำแบบเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่นานเราจะสามารถจดจำคำศัพท์นั้นได้เอง ข้อที่ 5 การจำรูปตัวอย่างประโยคไปเลย เช่นประโยคที่ว่า "Thank you for your patience. Thank you for your patience." ซึ่ง patience ก็แปลว่าความอดทนนั่นเอง เช่นสำหรับคนที่มานั่งรอเรานานๆ พอเราเสร็จธุระของเราแล้ว เราสามารถพูดขอบคุณเขาได้โดยการพูดว่า "Thank you for your patience" หรือจะพูดว่า "Thank you for waiting" ก็ได้ ข้อที่ 6 การเขียนคำศัพท์คำนั้นลงในกระดาษ เราจะเขียนคำศัพท์คำนั้นลงในกระดาษหรือกระดาษโพสต์อิทกระดาษเล็กๆ แล้วแปะกระดาษนั้นไว้กับสิ่งของต่างๆ รอบตัวเราที่เรายังจำคำศัพท์นั้นไม่ได้ มันจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นคำศัพท์นั้นได้บ่อยขึ้น และทำให้เราจดจำได้ไปโดยอัตโนมัติ แต่ครูขอแนะนำว่าให้เขียนคำศัพท์คำนั้นเนี่ยต่อกระดาษ 1 ใบ หรือกระดาษโพสต์อิทเขียนตัวโตๆลงไปเลย 1 ใบต่อ 1 คำเท่านั้น ข้อที่ 7 การแปลงคำศัพท์คำนั้นให้เป็นคำในรูปแบบอื่นๆ เช่น การแปลงกริยาให้เป็นคำนาม หรือการแปลงกริยาวิเศษให้กลายเป็นคำนาม เช่นคำว่า beautiful เป็นคำขยายนามหรือคำกริยาวิเศษหรือ adjective นั่นเอง ปกติมันจะอยู่ด้านหน้าของคำนามเพื่อขยายคำนามนั้นๆ เราจะจำเป็นรูปประโยคไปเลย เช่น She is a beautiful woman ซึ่ง beautiful จะเป็นคำขยายของคำว่า woman ซึ่งคำนามของคำว่า beautiful ก็คือ beauty beauty แปลว่าความงามนั่นเอง ประโยคตัวอย่างถัดไปก็คือ He is a tall man ซึ่ง tall เป็นคำกริยาวิเศษหรือ adjective ที่วางไว้นำหน้าคำนาม ซึ่งขยายคำนามนั่นก็คือคำว่า man นั่นเอง ส่วนคำนามของคำว่า tall ก็คือ height ที่แปลว่าความสูงนั่นเอง ดังนั้นเวลาท่องศัพท์ให้ท่องกริยา ท่องคำนาม หรือกริยาวิเศษควบคู่กันไป จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจดจำคำศัพท์ได้เพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างอื่นๆก็อย่างเช่น explain explanation ก็คืออธิบายที่เป็นกริยา แล้วก็คำนามก็คือการอธิบายนั่นเอง describe เป็นกริยาแปลว่าบรรยาย ส่วน description เป็นคำนามของ describe แปลว่าการบรรยายนั่นเอง inform เป็นกริยาแปลว่าแจ้งให้ทราบ คำนามของ inform ก็คือ information ซึ่งแปลว่าข้อมูลข่าวสารนั่นเอง ข้อที่ 8 ข้อสุดท้าย การจับกลุ่มคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือคล้ายกัน เราสามารถท่องหมวดหมู่นั้นให้มันเป็นกลุ่มไปได้เลย เช่นคำว่า beautiful แปลว่าสวยที่เราเรียนไปเมื่อกี้ ซึ่งเป็นกริยาวิเศษหรือ adjective คำที่มีความหมายเหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันกับคำว่า beautiful ก็อย่างเช่น pretty, stunning, lovely, elegant, cute, adorable เราสามารถนำคำศัพท์นั้นๆเนี่ยไปแทนลงในประโยคเมื่อกี้ก็คือ She is a beautiful woman ได้เลย ในตำแหน่งเดียวกัน ตัวอย่างถัดไปคำว่าอร่อยก็คือ delicious ซึ่งเป็นกริยาวิเศษหรือ adjective เหมือนกัน ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น The Thai food yesterday was delicious สังเกตว่าคำว่าอร่อย delicious เนี่ยอยู่ด้านหลังท้ายสุดของประโยค ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านหน้าของคำนามเสมอ ซึ่งเราสามารถหาคำศัพท์ที่มีความหมายว่าอร่อยเหมือนกับคำว่า delicious และเอาไปแทนในตำแหน่งสุดท้ายของประโยคเมื่อกี้ได้ เช่น tasty, yummy, savory, delectable or appetizing เราสามารถนำคำศัพท์พวกนั้นไปแทนในตำแหน่งของคำว่า delicious ได้เลย เริ่มต้นจากการเรียนรู้คำศัพท์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราก่อน หรือว่าเราจะเริ่มจากการฟังวิทยุ การดูหนัง การฟังเพลงก็ได้ ซึ่งถ้าเราฝึกพูดไปทุกวันทุกวัน สุดท้ายเราก็จะเก่งแล้วก็มีความชำนาญขึ้นไปเอง ใช้หลักการเดียวกันเลย ซึ่งมันจะดีกว่าการท่องจำ ซึ่งเราไม่ได้ฝึกใช้จริงๆ จบแล้วสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าตกหล่นอะไรไปหรือใครสงสัยอะไร หรืออยากจะให้ครูทำคลิปอะไรต่อไปในคราวหน้า สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลย ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นต้องรอติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. Take care. Bye bye.